เอาใบเอาใบหาพันไปสิพันก็ได้ ใช่มาหาแล้ว น้ำร้านค้าก็ได้หรือหรือเคาน์เตอร์โรงแรมเขาก็แหละ แต่ว่าก็จะเป็นเรียนฟังเขาว่าเป็น เออ จ้า บ่ปิดดิ มันเมืองท่องเที่ยว ปิดแล้วหอนโมงแล้ว
กลับบัดนี้เฮาแล้วงั้นนับกันแล้วครับ
สิบสองเจ็ดสิบหก เจ็ดหมื่นหกพันกีบ
แล้วก็หอนโมงปิดก็กับปิดพอเบื่อตัวนี้ที่ยังอยู่
ตอนนี้มีอย่างเดียว เห็นของหวาน
น้ำตาลตกอีกแล้ว
น้ำตาลตก
ที่ขา
ไม่ใช่นักเรียน
คือว่าเมาแถวพุทธแถวนี้ล่ะ
还没有换到钱呢，先摆着，他们都走了。
กินเครื่องเงิน อาบน้ำจะตีห้าแล้วก็อาบน้ำห้าทุ่มเป็นยังไง อาบน้ำก่อนนอน
บ่ได้ผมผมมาผมมาอันอาบตอนแปดโมงนี่ดิ
เอ
กินข้าวแล้วจังอาบน้ำ
อย่างกลับมาบ่
แม่นยางยางแล้วค่อยมาอาบ
เขาอาบแล้วมันมาว่าเบิ่งมาเบิ่งพาแล้วย่างยาวเลย มาหาทุกอย่าง
ว่าคือเชี่ย
ว่าน่าละให้นั่นน่ะ
อยากขาดใจไปเลย
哎，其实这个也没发现它是一个包。好丑吗？
อ๋อ
รวมเงี้ยกับมีขายด้วย ซื้อไป ซื้อไปรวมบาทบางเวียงก็ต้องไปซื้ออีกดิ
อยู่นี่ได้ ได้ตัวหนึ่ง <laughs>
บางเวียงก็ต้องไปซื้อ
ซื้อเสื้อตัวละแสน
บางเวียงก็ต้องไปซื้อเสียบอลลูนนี้
ต่อได้บ่
ได้
ต่อได้
ทานนั้นเสพหรือวะ ไม่ได้ไอ้แค่ผ่อนเมียทานทานเลย แม่ลูกทานปกติเนาะ
เดี๋ยวสักสิบจังเลยเหรอ
มันไม่เกี่ยวแล้ว
นี่เขาสิไปทะลุทางไหนล่ะนี่
ให้ลูกหมดแล้ว สุดซอยสุดซอย
ไปก่อน 我不会。
มาห้องเคยมากับฟังห้องห้องมามาอย่างนี้ห้องหลงหลงทิศ ไปมาเมา เลยได้ห้อง
他他跟我要巴士。
มา นี่จ้างมือเหนียวไปเล่น
อืม
แบกขวดน้ำ
เอื้อนเนี่ยมา
ถุงใส่ขวดน้ำก็ต้องไปใส่เยอะตรงเยอะทีเดียว ฮะ ใช่เนาะ
哎呦。
ท่านบุญ ท่านบุญร้านอาหารหลวงพระบาง
要够，要够。
ทำไมพ่อไปเรื่อยๆ มันไม่จ้างเอาไหม เอาไปมาจากว่าบางอยู่นะ
นี่นี่
เอาว่าหลัง ที่มึงเอาไปก็ตอนที่จางหรอ ตั้งไว้ตัว นี่เขาเอาตอนสิงโตวะคือยี่จาน สิงโตไหม
I know, I know.
那这个会养
普吉岛，我用那个谷歌搜了一下，才一家了。没得我们这种比较空虚。啊。
เขาจะแต่งชุดทีมเดียวกันนี้ ซุ้มมันเขาเห็นอยู่ตาดกวนซีนั่นแหละ น่าจะเป็นทีมเดียวกันมั้ยเด็ก ซุ้มสีหมวกที่ใส่นี่ ห้องมัน
Có sao đâu. Có thì em mua cho cô.
มันบ่มีคอนเสิร์ตมันเงียบพี่จานเห็นวะ
สุดคนเดินแล้วบ่เนี่ย
สุดแล้ว คือเราซ้ำรอบไปเข้ามานี่ เก็บแบตไว้หลายๆ เก็บแบตไว้ก่อน